Bank of America นะออกมาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะบอกเลยนะว่าเฟดเนี่ยเราจะต้องเห็นไอ้ inflation ของบ้านเนี่ยลงมาก่อน ถ้าบ้านเนี่ยยังไม่ลงมาพูดง่ายๆราคาบ้านยังแพงอยู่เนี่ยเราจะไม่เห็นเฟดลดดอกเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือความเห็นของ Bank of America นะครับบอกถ้าจะสังเกตเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยให้สังเกตราคาบ้านก่อนเลยนะครับเงินเฟ้อของบ้านเนี่ยถ้าลงมาก่อน ถ้าลงมาแล้วเนี่ยเฟดถึงจะเริ่มคิดนะเรื่องของการลดดอกอ่าอาจจะไปทราบข่าววงในอะไรมาก็ไม่รู้นะมาใบอะไรประมาณนี้นะเราก็จับตาตัว housing inflation ให้ดีแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนของอเมริกาเนี่ยเราที่เราบอกมันก็ record high เนาะก็น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร บ้านเราเนี่ยหนี้ครัวเรือนก็หนักแบงก์ชาติเองเลยยังไม่มีการลดดอกนะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องหนี้ครัวเรือนกันอยู่นอกเหนือจากนี้นะฮะเราพาไปดูที่นักวิเคราะห์นะฮะนักเศรษฐศาสตร์นะคุณคาวเดียชแอมนะฮะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเฟดนะบอกว่าตอนนี้เฟดเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยกำลังล้อเล่นนะกำลังเล่นกับไฟนะ playing with fire กำลังเล่นกับไฟนะฮะไม่ยอมลดดอกสักทีเนี่ยคุณกำลังเล่นกับไฟ คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะสุดท้ายไฟมันอาจจะไหม้มือคุณก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าสิ่งที่เฟดควรจะต้องทำตอนนี้มันคือการสนใจเรื่องของตลาดแรงงาน ไม่ใช่สนใจเรื่องของเงินเฟ้อเพราะตอนนี้ตลาดแรงงานเห็นเห็นเหมือนจะดีเหมือนจะดีเงี้ยมันเปราะบางมากๆ และมันพร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อเมื่อแตกเนี่ยมันจะเป็นโดมิโนแล้วหยุดไม่อยู่คุณคลาวเดียเนี่ยชี้เห็นนะฮะบอกว่าคุณลองคิดภาพดูนะว่าถ้าเกิดบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเริ่มล้มแล้วเนี่ยล้มเสร็จไม่จ้างงาน ไม่จ้างงานเสร็จไอ้คนงานเป็นพันเนี่ยก็จะไม่ใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายก็เกิดการล่มของบริษัทอื่นอีกล่มล่มแล้วก็ไม่ใช้จ่ายล่มแล้วก็ไม่ใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข สอง ตัวเลขที่มันจะดิ่งลงเหวเลยก็คือเรื่องของการจ้างงานนะครับจะจ้างน้อยจ้างน้อยคนตกงานจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับ spending นะครับการใช้จ่ายของคนก็จะน้อยลงแบบฮวบฮาบนะครับเมื่อ สอง ตัวเลขนี้เริ่มทำงานเมื่อไหร่นี่แหละน่ากลัวนะครับแล้วเฟดตอนนั้นลดดอกก็ไม่ทันแล้วนะฮะมันอาจจะหยุดไม่อยู่แล้วมาลดดอกตอนนั้น side effect มันจะช้าไปนะคุณคลาวเดียค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจมากๆ นี่คือความเห็นของเขาอะนะฮะเราก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังส่วนเฟดจะตัดสินใจไงไม่รู้นะครับ